สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคำน้องลุงใจ สาขาการตลาด เอ็ม เค สี่ศูนย์สอง วันนี้จะมานำเสนอเรื่องพฤติกรรมการซื้อสินค้าเจี๊ยบช็อป รายงานเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาพฤติกรรมผู้บริโภค เสนออาจารย์ปภาวรินทร์ นักทันมา คำนำและที่มา เนื่องจากปัจจุบันการซื้อสินค้าออนไลน์ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จึงทำแบบสำรวจความพึงพอใจ ด้วยคำถามต่างๆและการให้คะแนนของผู้บริโภค เพื่อที่จะได้เข้าถึงความรู้สึกและความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้น ความพึงพอใจของผู้บริโภคมีผลต่อธุรกิจ การทำแบบสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคจึงทำให้การให้บริการในด้านต่างๆ ให้แก่ผู้บริโภคได้พอใจมากที่สุด วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อได้รู้ถึงปัญหาในแต่ละด้านของทางร้าน สอง เพื่อปรับปรุงและพัฒนาบริการทุกด้านให้แก่ผู้บริโภคให้พึงพอใจมากที่สุด สาม เพื่อศึกษาฐานลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการทางร้าน จากการสรุปเพศของผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามดังนี้ เพศชาย สี่ คน เพศหญิง เก้าสิบหก คน จากการสรุปอายุของผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามดังนี้ ช่วงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ จำนวน สาม คน ช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ จำนวน สิบเอ็ด คน ช่วงอายุ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ จำนวน ยี่สิบเก้า คน ช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ จำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ จำนวน สาม คน ช่วงอายุ หกสิบเอ็ดถึงแปดสิบ จำนวน หนึ่ง คน จากการสรุปอาชีพของผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามดังนี้ พนักงานบริษัทเอกชน ยี่สิบสาม คน พนักงานรับจ้างทั่วไป สอง คน บำนาญ หนึ่ง คน รับข้าราชการ สามสิบเก้า คน ทำระบบครอบครัว หนึ่ง คน รับจ้าง หนึ่งคน นักศึกษา หนึ่งคน ลูกจ้างรัฐบาล หนึ่งคน ขนส่ง หนึ่งคน แม่บ้าน ยี่สิบเอ็ด คน ครูเอกชน หนึ่งคน ที่ปรึกษาการเงิน หนึ่งคน พนักงานโรงงาน สองคน เกษตร สองคน จากการสรุปด้านผลิตภัณฑ์ของผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามดังนี้ หนึ่ง สินค้ามีมาตรฐานและคุณภาพหรือไม่ พึงพอใจมากที่สุด สี่สิบเจ็ด คน พึงพอใจมาก สี่สิบห้า คน พึงพอใจปานกลาง เจ็ด คน พึงพอใจน้อย ศูนย์ คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน สอง สินค้าตรงกับความต้องการหรือไม่ เช่น รูป แบบ สี และขนาดที่เหมาะสม พึงพอใจมากที่สุด ห้าสิบเอ็ด คน พึงพอใจมาก สามสิบแปด คน พึงพอใจปานกลาง สิบ คน พึงพอใจน้อย ศูนย์ คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน สาม สินค้าทันสมัย พึงพอใจมากที่สุด ห้าสิบสาม คน พึงพอใจมาก สี่สิบ คน พึงพอใจปานกลาง หก คน พึงพอใจน้อย ศูนย์ คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน จากการสรุปด้านราคาของผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามดังนี้ หนึ่ง ราคาสินค้ามีความเหมาะสมกับประโยชน์ใช้สอย พึงพอใจมากที่สุด หกสิบเอ็ด คน พึงพอใจมาก สามสิบสาม คน พึงพอใจปานกลาง ห้า คน พึงพอใจน้อย ศูนย์ คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน สอง ราคาสินค้ามีความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสินค้าและบริการที่ได้รับ พึงพอใจมากที่สุด หกสิบ คน พึงพอใจมาก สามสิบ คน พึงพอใจปานกลาง เก้า คน พึงพอใจน้อย ศูนย์ คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน สาม ทางร้านระบุราคาสินค้าทุกชิ้นให้ลูกค้าอย่างชัดเจน พึงพอใจมากที่สุด หกสิบหก คน พึงพอใจมาก สามสิบเอ็ด คน พึงพอใจปานกลาง สอง คน พึงพอใจน้อย ศูนย์ คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน สี่ ราคาสินค้าเป็นราคาตามมาตรฐาน พึงพอใจมากที่สุด หกสิบสอง คน พึงพอใจมาก สามสิบสอง คน พึงพอใจปานกลาง เจ็ด คน พึงพอใจน้อย ศูนย์ คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน จากการสรุปด้านบุคลากรของผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามดังนี้ หนึ่ง แอดมินเต็มใจและกระตือรือร้นในการให้บริการลูกค้า พึงพอใจมากที่สุด เจ็ดสิบเอ็ด คน พึงพอใจมาก ยี่สิบหก คน พึงพอใจปานกลาง สอง คน พึงพอใจน้อย ศูนย์ คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน สอง พนักงานสามารถจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าได้อย่างครบถ้วน พึงพอใจมากที่สุด หกสิบหก คน พึงพอใจมาก สามสิบเอ็ด คน พึงพอใจปานกลาง สอง คน พึงพอใจน้อย ศูนย์ คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน สาม ทางร้านมีกระบวนการจัดส่งสินค้าไปถึงจุดหมายได้เป็นอย่างดี เช่น ไม่มีสินค้าหายระหว่างขนส่ง พึงพอใจมากที่สุด เจ็ดสิบสาม คน พึงพอใจมาก ยี่สิบสี่ คน พึงพอใจปานกลาง สองคน พึงพอใจน้อย ศูนย์ คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน จากการสรุปด้านขนส่งของผู้เข้ามาตอบแบบสอบถามดังนี้ หนึ่ง ขั้นตอนการให้บริการไม่ยุ่งยากซับซ้อนมีความคล่องตัว พึงพอใจมากที่สุด ห้าสิบเก้า คน พึงพอใจมาก สามสิบหก คน พึงพอใจปานกลาง สี่ คน พึงพอใจน้อย ศูนย์ คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน สอง จัดส่งได้ตามเวลาที่กำหนดและรวดเร็ว พึงพอใจมากที่สุด หกสิบเอ็ด คน พึงพอใจมาก สามสิบสอง คน พึงพอใจปานกลาง ห้า คน พึงพอใจน้อย หนึ่ง คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน สาม บริการด้วยความสุภาพ พึงพอใจมากที่สุด หกสิบหก คน พึงพอใจมาก ยี่สิบเก้า คน พึงพอใจปานกลาง สี่ คน พึงพอใจน้อย ศูนย์ คน พึงพอใจน้อยที่สุด หนึ่ง คน สรุปข้อเสนอแนะโดยรวมดังแผนภูมินี้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ